พี่อยากขับ Accord Hybrid คันนี้ตรวจสภาพแล้วจาก Goo Inspection นะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมรับประกันโครงสร้างทุกกรณีค่ะ ข้างหลังคือเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะ เก็บสัมภาระได้แบบโคตรเยอะเลย คือลงไปนอนได้เลยสำหรับป้ายแดง ราคาแบบล้านสี่ล้านห้านะ วันนี้ใครที่มาจากคลิปนี้เอาไปเลยส่วนลดสุดพิเศษกว่า ห้าหมื่น บาทนะอยู่ที่ นี่ทุกคนดูนี่ดูนี่นะหนึ่งสองสามนะคะทุกคนค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาดูระบบปฏิบัติการใหม่ในเจ้าคันนี้เลย present มาก่อนที่จะขายรถนี่ทุกคนจะให้ดูเจ้าคันนี้นะคะเป็น Accord ค่ะทุกคนค่ะตัวนี้เป็นตัว Accord Hybrid ใครที่บอกว่าไม่ชอบซันรูฟไม่ชอบเบาะสีน้ำตาลเอาคันนี้ไปเลยคราวนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะมาดูระบบนี้ของเขากันก่อนเลยก่อนที่จะไปดูรถนี่คันนี้นะคะเป็นเจ้าตัว Accord ค่ะตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะคะที่เป็นตัว Hybrid ธรรมดาแต่ยังไม่ใช่ตัวท็อปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีให้เหมือนกันกับเจ้าตัวท็อปแล้วก็เจ้าตัวรองท็อปเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวสตาร์ทรถด้วยรีโมทจ้ะพอเรากดล็อกใช่ไหมหนึ่งครั้งปุ๊บเรากดตรงนี้ตัวย้อนกลับนะกดเอาไว้เขาจะมีไฟขึ้นแบบนี้แล้วกดค้างไว้นะทุกคนค่ะและวีที่สองเจ้าตัวนี้จะทำการสตาร์ทรถให้อัตโนมัติค่ะแต่ที่มันเงียบเนี่ยทุกคนไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่ามันเป็นตัวไฮบริดเอาละค่ะเดี๋ยวมาดูเจ้าคันนี้กันนะสำหรับ Accord สองจุดศูนย์ Hybrid คันนี้นะคะจะได้เป็นสีกรมหรือว่าสีบรอนซ์แบบนี้นะคะคันนี้ตรวจสภาพแล้วจาก Goo Inspection นะคะรับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันโครงสร้างทุกกรณีค่ะและที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนกว่าโลเท่านั้นค่ะแล้วก็ตรวจสภาพแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วดูแลเช็คระยะแบบตามระยะมากๆค่ะสำหรับบอดี้และโครงสร้างคันนี้ค่ะเดิมแบบนี้เลยเข้ามาปุ๊บจอดปั๊บเลยถ้าวันนี้ใครที่บอกว่าน้องๆพี่อยากได้ Accord พี่อยากขับ Accord Hybrid ชอบ จี สิบ ไม่ชอบ จี สิบเอ็ด นะคะทุกคนและไม่ได้อยากได้ซันรูฟไม่ได้อยากได้ระบบช่วยจอดนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากได้เบาะสีส้มคันนี้น้องแนะนำมากๆเลยสำหรับบริเวณด้านหลังนะคะเจ้าคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับฝาท้ายนะคะที่ไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ว่าแค่เรากดเปิดอ่ะมันก็เหมือนไฟฟ้าแล้วเพราะว่ามันจะเด้งขึ้นเองและนอกจากนั้นเองเนี่ยนะคะเจ้าคันนี้เนี่ยข้างหลังคือเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะเก็บสัมภาระได้แบบโคตรเยอะเลยนะแล้วทุกคนดูดิเฮ้ยมันสมกับสำหรับป้ายแดงราคาแบบล้านสี่ล้านห้านะคือแบบโอ้ยคือพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆคือลงไปนอนได้เลยค่ะแล้วก็เจ้าคันนี้นะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันก่อนโครงสร้างซ้ายขวาจะเดิมแบบนี้เลยค่ะเม็ดองเม็ดอาร์ตรอยชงรอยเชื่อมนะทุกคนนะยังอยู่ครบได้เลยแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ทุกคนดูดิเห็นปะเนี่ยซิลิโคนตรงเนี้ยเวลากดไปอ่ะมันก็เนี่ยจะต้องเป็นซิลิโคนนะอ่าเห็นไหมเวลาจิ้มไปต้องเป็นซิลิโคนเพราะมันจะเป็นซีลเดิมจากโรงงานถ้าจิ้มไปแล้วเป็นสีเคาะไปแล้วเป็นสีแสดงว่ามันโดนทำสีมาแน่นอนค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างในกันต่อสำหรับเจ้าตัวไฮบริดคันนี้นะว่าข้างในจะเป็นยังไงแล้วเมื่อกี้กดสตาร์ทรถด้วยรีโมทไว้ยังไม่ได้เข้าไปที่รถเลยระบบปฏิบัติการสตาร์ทรถด้วยรีโมทเนี่ยต่อให้คุณจะสตาร์ทรถเอาไว้ก็ตามรถจะยังขับเคลื่อนไม่ได้นะเครื่องยนต์ทำงานแอร์เปิดแต่รถจะยังขับเคลื่อนไม่ได้จะต้องเข้าไปกดที่สตาร์ทข้างในรถอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเวลาที่เราสตาร์ทรถด้วยรีโมทไปแล้วข้างในจะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะโหนี่พอสมมติใช่ปะเราไปกินก๋วยเตี๋ยวมาใช่ไหมทุกคนแล้วแบบเฮ้ยวันนี้อากาศมันร้อนมากๆเลยเมืองไทยบ้านเราอะแล้วแบบฉันร้อนฉันต้องเข้ามาฉันต้องการแบบเจอแอร์ฉ่ำๆแบบนี้นี่แอร์เปิดค่ะน้ำยาแอร์ทำงานค่ะทุกคนค่ะแต่ดูที่หน้าจอหน้าจอจะยังไม่มีอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าเราใช้วิธีการสตาร์ทรถด้วยรีโมทจากเจ้าตัวนี้อะ คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อโหผู้บริหารหญิงว่าแกคือรู้สึกแบบขึ้นมาปุ๊บเป็นผู้บริหารเลยอ่ะคราวนี้นะสำหรับเจ้าข้างในคันนี้นะคะสำหรับ Accord Hybrid สองจุดศูนย์ คันนี้เมื่อเราสตาร์ทรถด้วยรีโมทเสร็จแล้วเราเข้ามาในรถเรายังจำเป็นที่จะต้องสตาร์ทโดยการที่เหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดปุ่ม power นี่อันนี้รถคือสตาร์ทของแท้นะคะทุกคนคะแล้วก็สามารถที่จะขับเคลื่อนได้มันก็จะมีเลขมงเลขไมล์นะคะอันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด กิโลเดี๋ยวพามาดูกันต่อนะว่าเจ้าไฮบริดธรรมดามันมีออปชันอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็คือมี Welcome Seat นะคะสองตำแหน่งให้เหมือนเดิมนะคะกระจกออโต้นะคะสำหรับคนขับซ้ายขวานะคะแล้วก็พับไฟฟ้าเนาะแล้วตรงนี้นะก็จะมีฟังก์ชันการเลื่อนไถลมีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะมีเตือนการชนด้านหน้านะทุกคนนะแล้วก็เป็นระบบติดตามทางด้าน Lane Watch มีให้เหมือนเดิมค่ะ Paddle Shift มีให้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะแล้วก็ช่วยเบรกด้านหน้าได้ด้วยทุกคนดูดีปะช่วยกะระยะเบรกด้านหน้านะเป็น Cruise Control นะคะแล้วก็ช่วยทำให้รถอยู่ในเลนคันนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็น multifunction เรียบร้อยแล้วและนี่ที่จะบอกที่จะ proud to present มากๆเห็นปะคือเขาไม่ได้เข้าศูนย์จ้าแต่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องที่ B-Quik และ Cockpit ตลอดแม้กระทั่งยางก็ยังเปลี่ยนที่ B-Quik แล้วก็ Cockpit นะคะมีบัตรทงบัตรถ่ายให้เรียบร้อยเลยคราวนี้มาดูที่หน้าจอมีอะไรให้บ้างนะจ๊ะหน้าจอก็จะมาพร้อมกับระบบนำทางให้แบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลังแบบนี้นะคะมีให้เหมือนกันระบบส่งกำลังกำลังทุกอย่างคันนี้มีให้หมดนะคะคำนวณระยะทางนะจากการใช้แบตเตอรี่ไฮบริดจนถึงการใช้น้ำมันในแต่ละครั้งที่เราเดินทางก็คือยังมีให้อยู่นะคะแต่ว่าสิ่งที่หายไปก็คือไม่มีตัวช่วยจอดนะทุกคนค่ะแบบช่วยถอยหลังซึ่งถามว่าจำเป็นไหมกับราคาที่ห่างกันประมาณหลักแสนก็ไม่ได้จำเป็นมากนักเพราะว่า Honda Lane วง Lane Watch นะคะหรือว่ากล้องหลังก็คือมีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะจ๊ะแอร์ค่ะก็เป็นแอร์ระบบออโต้แยก Duo ซ้ายขวาอิสระนะคะแล้วก็สำหรับ ยู เอส บี Type ก็คือมีตรงนี้นะมี Wireless Charger ให้ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวท็อปนะจริงๆก็ถือว่าโอเคนะค่างวดอยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณหมื่นต้นๆนะประหยัดกว่าตัวท็อปไปก็เกือบเป็นแสนนะสำหรับมือสองนะแต่ถ้าป้ายแดงก็ประมาณสองแสนซึ่งก็ถือว่าแสนหนึ่งต่อเดือนก็ต่างกัน สองพัน แล้วนะแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องมีซันรูฟให้มันปวดหัวด้วยทุกคนก็คือบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบซันรูฟเพราะว่าเมืองไทยบ้านเราอากาศมันร้อนเนาะก็ไม่ได้อยากได้ซันรูฟดูแลยากปัญหาในอนาคตเยอะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นะคะแล้วก็บริเวณเกียร์ก็จะมีให้ครบเลยค่ะออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าโหมด Econ โหมดสปอร์ตนะคะโหมด อี วี ก็คือมีครบละเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งจุดที่อยากจะแนะนำสำหรับเจ้าตัว Accord จี สิบ ก็คือบริเวณด้านหลังว่าเจ้าคันนี้ถ้าวันนี้มีคุณพ่อคุณแม่มีผู้สูงอายุที่ต้องนั่งข้างหลังต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนั่งนานๆจะเมื่อยไหมหรือใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงที่ต้องติดคาร์ซีทนะคะจะสามารถติดตั้งสองระบบหน้าหลังได้ไหมเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันว่าห้องผู้โดยสารคันนี้กว้างไหมและใหม่ไหมกับเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันว่าเจ้าคันนี้มีชนมีอะไรมาหรือเปล่าไปดูกันเลยจ้าโหกว้างอ่ะคือบอกเลยนะจากใจคนที่มีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุในวัยหกสิบอัพอ่ะคือถ้าเขาได้มานั่งคันนี้แล้วก็แบบได้นั่งอย่างเงี้ยบอกเลยว่าแม่งต้องโคตรสบายแน่ๆเลยอ่ะขนาดเราอ่ะเป็นคนที่แบบอายุยี่สิบห้าตลอดกาลเรายังแบบเฮ้ยนั่งสบายมากทุกคนแล้วแบบข้างหลังก็มีม่านให้แบบนี้ด้วยนะสำหรับแบบสำหรับคนที่อยู่ที่บริเวณด้านข้างคือรับประกันเลยว่า top form แล้วทุกคนดูดิ สภาพบงสภาพเบาะสภาพภายในคือใหม่มากๆสำหรับน้องคันนี้และที่สำคัญตรวจสภาพแล้วจาก Goo Inspection ด้วยนะคะ ข้างหลังก็ยังมี ยู เอส บี ให้อีกเพราะฉะนั้นเดินทางไกลไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปนั่งแย่งกันชาร์จเลยเห็นปะแล้วก็มีแอร์ช่องหลังให้ด้วยอะคือมันตอบโจทย์กับทุกคนในครอบครัวมากสำหรับน้อง Accord คันนี้แล้วข้างในคือใหม่มากจริงๆถ้าปิดเลขไมล์นะนึกว่าเลขไมล์แบบ หกเจ็ดหมื่นอะแต่นี้เลขไมล์แสนสองรับประกันไมล์แท้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูที่บริเวณห้องเครื่องกันนะคะว่าเจ้าคันนี้มีชนหนักมาหรือเปล่าและถ้าใครสนใจคันนี้เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันว่าวันนี้ผมมีอะไรมาให้ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์ค่ะของเจ้าตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันยี่สิบ คันนี้สวยมากๆเลยใช่ปะล่ะสีเนี้ยจริงๆเป็นสีที่สวยมากๆสำหรับ Honda นะทุกคนไม่ต้องขาวไม่ต้องดำสีนี้สวยมากอ่ะคราวนี้ค่ะมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันเหมือนเดิมจ้ะทุกคนจ๋าทุกคนดูนะไม่ว่าจะเป็นโช้คองโช้คอัพนะคะไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะคะหรือแม้กระทั่งตรงนี้นะดูดูเลยดูตัวอักษรอยู่ครบนะคะแล้วก็ คิว อาร์ code บาร์โค้ดต่างๆในส่วนของตัวชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่มาจากโรงงานก็ยังคงอยู่ครบนะคะแล้วก็นี่นี่อยู่ครบนะคะ left ซ้ายและขวานะคะความสว่างของไฟนะคะตัวอักษรอยู่ครบชัดเจนทุกอย่างเลยนะสองข้างก็คือเหมือนกันเลยทุกคนดูได้เลยนะคะ R V A L นะยังอยู่นะคะหัวน็อตยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวยืนยันว่าเจ้าคันนี้นะไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนและที่สำคัญจะบอกว่าคุณจะมั่นใจได้มากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าหน้ารถนะคะได้ทำการตรวจสภาพจาก Goo Inspection เรียบร้อยแล้วมีสติกเกอร์ให้แบบนี้ทุกคนสามารถที่จะมาถึงแล้วก็มาสแกนได้เลยแต่ถ้าใครอยู่ไกลไม่สะดวกมาทุกคนแจ้งได้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะมีแอดมินส่งลิงก์สำหรับไฟล์ตรวจสภาพให้ด้วยนะจากบริษัท Goo Inspection เพื่อเป็นการการันตียืนยันว่าเจ้า Accord คันนี้ของแท้แน่นอนเอาละค่ะสำหรับตอนนี้ใครที่อยากได้โปรโมชั่นน้อง Accord คันนี้ สองจุดศูนย์ นะคะ Hybrid ยังไม่เข็ดนะคะตัวรองท็อปคันนี้นะในส่วนตัวหน้าร้านเราขายอยู่ที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน วันนี้ใครที่มาจากคลิปนี้เอาไปเลยส่วนลดสุดพิเศษกว่า ห้าหมื่น บาทนะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะในเงื่อนไขนี้ค่ะมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกของ อี ซี ยู เข้าสู่บริการสูงสุด สอง ปีหรือ สองหมื่น โลให้อีกด้วยค่ะแต่ว่าตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยเขาก็เข้าสู่ Honda ปกตินะแต่ว่าถ้าเครื่องยนต์เกียร์เบรกเรารับประกันแล้วก็เอาเสิร์ฟให้และยังรวมส่วนลดอีกมากมายจากราคานี้ขอแค่มาจากคลิปนี้นะใครที่สนใจคันนี้ค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะโทรมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้แคปหน้าจอคันนี้นะคะแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะยินดีให้บริการแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะเจ้าคันนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม หมื่นตลอดสัญญาแล้วแต่เครดิตลูกค้านะคะใครสนใจคันนี้นะคะมีคันเดียวเท่านั้นในร้านแล้วก็แบบอุปกรณ์ครบๆเลยสวยมากสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ